วันนี้เจ๊มีนาจะพามาชมสวนของเจ๊ นี่คือสวนของเจ๊เอง สวนของเจ๊ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ อาหารหลากหลายสายพันธุ์ ตอนนี้เจ๊กำลังจะเด็ดไปกินอยู่ นี่เลย เจ๊กำลังเด็ดกินอยู่เลย นี่เลย เป็น นี่ที่จริงมันคือสมุนไพรของหมานะ มันสามารถกินได้ ตรงนี้แล้วแทนที่มันมีถั่วปลูกอีกด้วย และมันก็มีสมุนไพรต่างๆ และตรงนี้ก็เป็นสมุน กัน แต่เจ๊เขาจะลากไอ้นี่มาปิดไว้ เพราะอะไรไม่รู้ นี่ตรงนี้ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกัน นะ นี่ตรงนี้สมุนไพร ที่จริงเจ๊มีนาเนี่ยก็จะมีสมุนไพรอยู่แบบ ตรงต้นเนี้ยก็เป็นสมุนไพรของเจ๊นะคะ ส่วนพวกตรงเนี้ยเป็นของใครไม่รู้ แล้วสมุนไพรของเจ๊บ้านเจ๊นะคะ ก็คือแบบ เดี๋ยวค่อยจะรีวิว อี พี สามแล้วก็แล้วกัน นี่นะคะบ้านเจ๊เนาะ นี่คือที่นอนโปรดของเจ๊เองค่ะนี่ และตรงนี้ ก็จะเป็นที่เข้ามาของสกูตเตอร์แล้ว นะ นี่เลย มันก็เลยจะกรอบๆนิดนึง ตรงนี้มันก็เลยมีทาง ไม่ได้เข้านาน เมื่อวาน เมื่อวานก็ฝนตกด้วย เพราะว่า ว่า ไอ้นั่นนะ มันเป็นฤดูฝนหรือยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยว อี พี หนึ่งกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวถ้ามีนามีเวลานะคะ เราก็จะ ให้มีนาทำอาหารให้พวกเรากิน แต่ว่าคืออาหารเนี่ยมันกินไม่ได้จริงๆนะคะ เราก็จะทำกินเล่นๆ อันนี้คือเตียงนอนข้างนอกของน้องนะคะ แล้วก็ทางนู้นเวลาน้องเห็นใครมาน้องก็จะ มองไปทางนู้นแล้วมองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอน และเก้าอี้ของตรงเนี้ย เก้าอี้ตรงเนี้ย นี่ตรงนี้นะคะ แต่คือเราลากมาเพื่อถ่าย อี พี หนึ่งเมื่อกี้ ที่จริง อี พี หนึ่งมันถ่ายตรงนี้นะคะ แต่คือ เราลากมาตรงนี้ เพราะว่าคือน้องจะถ่ายตรงไหนไม่รู้นะคะ น้องหันหน้าไปนู่นไปนี่ไปนั่น แต่ตอนนี้ก็ต้อง ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ โอ้ยยังไม่จบนี่หว่า มันก็จะจบแล้วล่ะ ขอต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าให้ชอบ ลืมกดไลค์นะคะ แชร์ก็ต้องกดนะคะ กด กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจช่อง จะถึงพันแล้ว พี่อยากให้ถึงแบบ ถึงล้านมาก